ช่วงข้างรั้ววงคำเหลา สนับสนุนโดย เครื่องดื่มฉลาม
รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวป๊าก็กลับมาแล้วล่ะค่ะ
ครับครับ
มาแล้ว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  เฮ้ย เกินไปแล้วนะนักผู้ชายมาคุยที่บ้านเหรอฮะ
จะบ้าเหรอป๊านี่ลูกค้าเขามานั่งรอน้ำปลาน้ำตาลที่เขาสั่งไว้นานแล้วนะเนี่ย
เออจริงดิจริงดิ
ได้หรือยังอะของเขาอะ
อ๋อ พอดีไปเจออาสิงห์ที่ตลาดก็เลยบอกว่านักให้อาสิงห์เอามาให้ รอสักขี้
สักครู่
ก็ไม่อยากให้ลูกค้าเครียด มาเดี๋ยวว่าจัดการเองว่าจัดการเอง รอแป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็มา
ฮัลโหลฮัลโหล
ทำไมยังไม่มาวะ
เออ ก็รอของที่ร้านแปะอะไม่ต้องแล้วเหรอ เออเดี๋ยวแปะคือไม่เอาแล้วนะไปละฮะ8 โมงนี่แปะกี่โมงแล้วเนี่ยโอ้
อาสิงห์นะอาสิงห์ นักแล้วไม่เป็นเวลาบอก8 โมง8 โมงป่านนี้ยังไม่มาลูกผู้ชายอะไรวะไม่ตรงต่อเวลาเลย
ชื่อโทษจ้าโทษจ้า เป๊ะเลย
ไม่ต้องเอาของลง เอาไว้นั่งหรือมาเคลียร์กับว่าเลยหรือลูกผู้ชายหรือเปล่าวะ
ก็ลูกผู้ชายครับอาแปะ
นี่กี่โมงแล้ว
ก็เที่ยงตรงไงครับเที่ยงพอดี
หรือบ้าเปล่า
บ้ายังไง
วันนักหรือว่ากี่โมง
เที่ยงตรง
เที่ยงตรงบ้าอะไรวันนักว่า8 โมงเว้ย
8 โมงนั้นใช่ตอนแรก แต่ว่าก่อนไปอาแปะจำได้ไหม อาแปะมาตบไหล่ผม
ใช่ว่าตบไหลเลอะ
แล้วก็พูดว่า
ลูกผู้ชายต้องเที่ยงตรงนะเว้ย
ก็นั่นไงครับ ก็เที่ยงตรง ไม่เลยแม้แต่วินาทีเดียว
เฮ้ย ว่าหมายถึงว่าลูกผู้ชายอ่ะมันต้องเที่ยงตรงต่อเวลาไม่ใช่มาเวลาเที่ยงตรง
ก็นี่ไงลูกผู้ชายคนนี้เที่ยงตรง ถ้านัดเที่ยงตรงผมมาบ่ายผมผิด เดี๋ยวอาแปะไปไหนล่ะ